เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผม Paocraft Channel และวันนี้ผมจะมารีวิว skin นะครับนะเป็น skin ระดับ S เลยนะนี่ นะครับก็คือของราชาเจอรี่นั่นเองก็คือ นี่จักรพรรดิผู้พิชิตนั่นเองนี่ เป็นไงสวยไหมล่ะ ถ้าเกิดเข้าไปในเกมแล้วเล่นนะยิ่งจะสวยกว่านี้อีกนะ S S นะ S S S ยิ่งสวย นี่โอ้โห โอเค นี่ อันนี้ผมมี skin ระดับ C นะนี่ ราชาเจอรี่ราชาของ ประเทศ ปะ เดี๋ยวเราจะ ไปสร้างห้องแล้วก็เล่นกันนะครับ จะห้องก่อน มาเดี๋ยวจะเอา AI มา บอกเลยว่าไปเล่นในเกม ยิ่งจะสวย ราชาเจอรี่มันมี skill แบบ มี skill เกาะ ใช่ แต่ว่าจะอยู่ได้ นิดหน่อย โอเค จักรพรรดิผู้พิชิตอันนี้ อันที่เห็นเมื่อกี้ก็คือเป็น skin ระดับ A ทดลอง อันนี้ผมเอามาทดลองนะครับ ผมแน่นอน100อันนี้เป็นทดลองนะครับนะราชาเจอรี่จักรพรรดิผู้พิชิต100
Welcome to Tom and Jerry Chase.
ปะ ให้ออกห้องอเนกประสงค์หรอบอกไม่เอาหรอก จะห้อง
The cat is on site.
อาหาร เป็นบ้านคลาสสิก หนึ่งนะครับนะ ไอ้นี้ที่ผมเอามามันจะเป็นบอทนะครับ ซึ่งบอทนะ มันก็จะเป็นบอท AI ไม่ใช่แบบมีคนเล่นด้วยกัน โอ้ยน้ำยาโล โอ้ยบอทโดนตบ โอเค ไปได้ไปได้ไปได้ ไปเร็ว เฮ้ยมันกลับมาที่เดิมว่ะ เฮ้ย โอเคเก็บได้แล้ว นี่ได้ก้อนแข็ง ทั้งหมด5ก้อนเลย โอเค นี่โอเค
Move out and grab the cheese.
โอเค นี่ดูท่านิ่งโอ้โหของมัน นี่ดูท่าเดินเนี่ย เดี๋ยวลองไปเดินตรงนี้ดิ นี่แล้วท่ากระโดด นี่ นี่อันนี้เป็น skill ก่อนนะครับถ้าเกิด เรากดใช้เรากดไปอ่ะมันจะ buff เกราะให้เราเลย อันนี้เป็น skill กระ ทาน
A wedge of cheese has been pushed through.
ถ้าเกิดเรา กด skill นี้มัน ก็จะ buff โล่ให้เพื่อนแล้วก็เรานะคะแต่ว่าเราต้องถึง
A wedge of cheese has been pushed through.
เลเวล1นี้ผม เราเป็นเลเวล2แล้วเลเวล1อ่ะรัศมีมันจะแคบเลยมันจะได้แค่ตัวเรา มันจะไม่ได้ตัวเพื่อนเลย เนี่ยต้องเลเวล2มันถึงจะมีมันถึงจะ ดูมันถึงจะแบบเพื่อนก็จะมีเกาะเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเกาะให้ดูว่ามันสวยงามขนาดไหน นี่ เพชรสีแดงโอ้โหสวยเลยอ่ะ <laughs> อย่างสวยอ่ะ ทุกคน อันนี้ผมสร้างห้องเฮ้ยบอสบอสบอสจะทำอะไรบอส มาหาเจกันจะกำจะกันอะไรไม่รู้
Just clean this room! Darn it!
โอ้ยมีน้ำยาโล่ว่ะ โอ้ยขอโทษ เราใช่ไหม
A wedge of cheese has been pushed through.
เดี๋ยวมุดถอด โอ้โหน้ำยาเกาะอีกแล้ว
A wedge of cheese has been pushed through.
พร้อม นี่ เป็นไง เฮ้ยสไป ที่ชื่อก้อนเดียวมันอยู่ตรงห้องนี้ คลิปหน้า เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปหน้า โอ้โห น้ำยาเกาะเหมือนเดิมอีกแล้วอะถ้าเกิดเรากินน้ำยาเกาะแล้วผสมกับอันนี้ มันจะเป็นยังไง ผสมกับบัฟเกาะโลกที่เป็นแบบ เพชรสีแดงอ่ะ โอเค เริ่ม มาลองดูกัน 3 2 1 เดี๋ยว เอามาเริ่มกัน 3 2 1 จุ๊บ โอ้โหยหุย มันแบบ มันเป็นเหมือนแบบ
In the wall.
โอเค มันแบบ พอเราอ่ะ อันนี้แล้วใช่ไหม มันเหมือนแบบเพชรผสมกับสีขาว มันก็เป็นแบบ มันจะเป็นเพชรอ่อนๆ อุ้ยก็สวย อย่างสวยเลยอ่ะ อย่างสวยสุดๆ เอาไป เอาไป
I'll teach you a lesson.
ไปไม่บ้าง โอ้ยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย นี่ มันจะเป็นสีแดง มันจะเป็นแบบเข้มๆ มันจะเป็นแบบเข้มๆเลย แต่ถ้าเกิดเรากินน้ำยาโล่เข้าไปนะ แล้วเรา ใช้อันนี้นะ เนี่ย นี่เป็นเพชรแบบ ขาวๆหรือเป็นเพชรแบบ
I'll teach you a lesson.
สุดๆเลย ทุกคนเห็นทันใช่ไหมคะ เป็นเพชรแบบอ่อนๆอ่ะ สุดยอดนะ นี่เวลาไม่มีอันนั้นนะ ไม่มี skill เกาะ เร็วเพื่อนเข้ามาแล้ว
I'll teach you a lesson.
โอเค ชนะไป <laughs> นี่ นาที โอเค และในคลิปนี้ ก็ต้อง ขอกราบลาไปด้วยนะครับ นี่ ลืมไป อันนี้มันคือกิจกรรมเรากดไปที่กิจกรรม มันจะมี challenge เนี่ย challenge จักรพรรดิผู้พิชิต ค่ะ นี่สวยงามมาก ร้านค้าขนมหวาน โอเค ถ้างั้นผมก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่เท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมบอกคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิว skin S นะครับ ก็คือ รวมหนูทุกตัวเลย แต่มันก็จะมีของแมวครับ อันนี้เพื่อนชวนนะครับ ผมตอบปฏิเสธก่อน มันจะมี skin S นะ ผมจะรีวิว skin S เลยนะครับนะ แบบทุกตัวละครเลยนะครับนะ ตัวละครเลยเป็น skin S นะครับ ผมอธิบายแบบไม่ถูกแบบไม่โอเคชัดเจนก็ขอโทษนะครับโอเค มันก็จะมีของแมวด้วยนะครับที่ผมรีวิว โอเค เป็นสกิน S ครับนะผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องกราบลาไปก่อน นะครับนะโอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่ล่ะนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย